ครับ
ป้าหลวง ขออนุญาต
ขออนุญาต
ผ่อลูกน้ำกำเนอ
บ้านเลขที่ 5/6
มาลุงยกก็จะ ลุง
ลุงยกมา
กำไทยก็ได้ดอก
เดี๋ยว
เออ เทใส่ไปถ่ายเลย
เจอลูกน้ำเต็มเลย
โตขั้นไดนะ
นี่ค่ะ เนี่ย หันได้
อ๋อ ตัวนี้ใส่ไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ออกกันเนาะ
ใส่ทรายไปแล้วเนาะ
อ๋อ โอ่งนั้น
นี่ครับ นี่ นี่ นี่
กล้องกู
ครับ
อสม ที่นี่วันนี้ผมมีใครว่าง เจาะ ใช้เข็มเจาะ
นี่ใส่อะไร นี่มัน โอ้ นี่ปลาดุก
เย่ เย่ เดี๋ยวมา
เอ้ โกชาตะหลง เอ้ ครับ เอ้ เดี๋ยวนี้ปลามันจีลาดอก
แมงดุกดิกเต็มอยู่เนี่ย แม่ เอาทรายใส่เนาะ
มา
มีเนี่ย
หนึ่งดินะ
เออ
เดี๋ยวเจอชิ้น
นี่ เออ ครบหนึ่งชิ้นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว คนนี้กันเลย นี่มันมี
ใส่
ไหนขยะเนี่ยว่าไหน
ต้มอ่ะ แซ่ ครบหนึ่งชิ้น อ่าง
กินหัว เจ๊ อย่างไป
เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปนะ
มีอ่ะ
มีนี่
นี่เยอะๆเลยเด้อ
เออมี ทุกบ้านเลย อ๋อ
ล้างแล้วใส่เปล่าแล้ว ล้างก็ต้องใส่นะเดี๋ยวหมอเข้ามาตรวจทีหลัง
เดี๋ยวหมอมาตรวจนะ
ว่า ไม่ได้
เออเขาให้เทใส่เลย เนาะ
ถ้าเวลาล้าง ใส่นะตัดเนี่ยเทใส่ถ้ามาใส่ทั้งซองนะไม่เอานะ เทใส่
เขาให้เทใส่นะ
เทใส่นี่ครึ่งนึงเขาพูดกับครึ่งนึงแล้วใส่ภาชนะพวกนั้นนะใส่ด้วยนี่ป่ะ
โอ้มันใส่แบ่งมันใส่แบ่ง
ไม่ใส่ครับ
มันใส่ต้องใส่เลย
ไม่ใส่แล้ว ไปไหนแล้ว มีเหรอ
วันนี้เราจะทำทุกหมู่ครับทุกหมู่โดยสุ่มสำรวจประมาณหมู่ละประมาณสัก 10% ของหลังคาเรือนของเราที่ลงไปสุ่มสำรวจนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการต่อในอีกวันสองวันนี้ก่อนสงกรานต์นี้จะต้องให้แล้วเสร็จ2อำเภอแม่สอดในทุกหมู่บ้าน ของ 10% ของหลังคาเรือนอำเภอแม่สอดของเราก็น่าจะอยู่ในระดับที่น่าจะดูแลได้ไม่ถึงขั้นที่จะระบาดมากมายนักแต่ว่าตอนนี้เราก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ของทั่วประเทศนั้นตัวเลขมากกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยประมาณ4เท่าและตอนนี้สถานการณ์ของหลายๆอำเภอในของจังหวัดตากก็มากประมาณ 3-4 เท่าเลยเหมือนกันของอำเภอแม่สอดของเราก็อยู่ในกลุ่มท้ายๆที่มีผู้ป่วยน้อยอยู่ ก็สืบเนื่องมาจากที่เราได้มีการรณรงค์ในปี 2554 2515 อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกของเราเนี่ยลดลงประมาณ 6-9 เท่าใน 2 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากที่อำเภอแม่สอดของเราเนี่ยมีผู้ป่วยมากเป็นอันดับต้นๆในระดับภาคเหนือก็มาอยู่ในระดับท้ายๆใน 2 ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ